พญานาคจงสังหารมัน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ครับ วันนี้พี่ก็จะมาเช็คความพร้อมรับสกินเวเลสนะครับ และสกินต่างๆครับ แต่ก่อนอื่นนะครับผม Garena World ครับ น้องๆได้เข้าไปรับโค้ดเพื่อแลกไอเทมฟรีกันบ้างไหมครับผม อันนี้ก็เป็นของ Free Fire นะครับ แล้วก็ ROV ด้วยนะครับผมนี่เลยประมาณนี้เลย ก็คือเราดูปุ๊บเราก็ได้โทเค็นเพื่อมาแลกสกิน epic ตาลเชิญอะไรอย่างนี้ก็คือเป็นของต่างๆไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรืออะไรก็คือของนอกเกมก็มีนะครับผมนี่เลยอย่างกล่อง Unlimited อะไรประมาณนี้นะครับผมโอ้โหมันดีจริงๆนะครับใครที่มีโทเค็นเยอะๆแบบพี่นะ ดู2วันก็ได้เยอะนะนี่พี่แลกมาแมสมัดอะไรนะ FIFA Online 4นะครับผมโอ้โหแมส Unlimited Edition ของฟรีๆอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาโค้ด ที่ได้มาวันนั้นนะครับมาใส่นะครับสำหรับคนที่อยากได้สกิน Unlimited นะครับผมแบบนี้เลยก็คือว่าโอ้โหมันคุ้มค่านะถึงมันจะมาช้าก็เถอะ นี่ Epic นะครับ Epic นี่เป็นสกินที่โอ้โหมีทุกอันเลยเหมือนกันนะครับผมก็เอาไปทางด้านลูกแก้วแล้วกันเนาะคือมันได้หมดแล้วนะก็ประมาณนี้เลยโอเคเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับกับสกินเวเลครับโอเคทุกคนทำถึงไหนแล้วครับผมเล่นกิจกรรมสกินฟรีต้อนรับสงกรานต์นะครับ1 ถึง 27นะครับถ้าไม่ทันนี่คือแย่นะครับผมสามารถแลกโค้ดกันใต้คลิปนี้เลยนะครับพี่เปิดให้แลกสาธารณะคุยกันดิวกันเองนะครับผมหรือจะเป็นทางด้านของเตรียมตัวมันกับโหมดใหม่นะครับผมอันนี้ก็สนุกนะลองไปเล่นดูสามารถได้รูปโปรไฟล์และเราจะมาสำคัญคือนี่เลย รับฮีโร่ฟรีนะครับวันที่10นะครับผมเป็นต้นไปไอจีอิจิ อิจิหรือไอจิก็ไม่รู้อิจิจิจิอะไรสักอย่างไงพี่ก็ไม่รู้ชื่อนะคือเป็น mage นะเหมือนแรงดึงดูดนะครับตัวนี้ก็คือแบบว่าเหมือนแบบเป็น mark ตารางหมากฮอตอะไรประมาณนี้เดี๋ยวพี่เล่นให้ดูนะครับผมถ้าเกิดได้มานะก็เอามาอันนี้เลยกับตัวนี้นะครับผมโคตรเท่เลยนะครับผมก็คือเป็นตัวละครผู้หญิงด้วยฮีโร่ผู้หญิงแล้วก็นี่เลย login รับฟรีนะครับ คูปองนะครับ silver นะครับ3 เมษายนถึง 11ก็คือคูปองไอ้ตรงที่เราไปแลกนั่นแหละประมาณนี้นะเดี๋ยวค่อยบอกทีนะครับ ก็คือมันสามารถเปิดรับ skin ฟรีนะครับ สุ่มนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าสำหรับคนที่แลก skin ได้แล้วนะครับผมก็หรือยังไม่แลก ไม่ได้ก็ นี่ถ้าแลกได้จะเป็นแบบนี้ครับ กดรับอย่างนี้เลยเหรียญแลกเวเรสนะครับ สยามนาคานะครับผม ก็คือได้มานะครับ อย่าขายนะครับผมพี่พูดเลยว่าห้ามขายนะ ขายคือคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เลยนะครับผม ประมาณนี้เลย คือถ้าได้มานะครับผมนี่อันนี้ก็เป็นเหรียญเก่าๆนะ ก็ปล่อยมันช่างมัน ก็คือถ้าได้มานะครับ แค่เก็บไว้รอวันที่10นะครับผมแล้วกดแลกเลย ประมาณนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหม ก็กดแลกเลย กดแลกครับ วันที่10เราถึงจะแลกได้นะครับผมเรากดแลกเลยนะปุ๊บก็คือทุกอย่างก็จบนะครับ เที่ยงคืน วันที่10ก็คือแลกสยามนาคาได้เลยนะครับ skin ก็พร้อมที่จะให้เราแล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็นทางด้านของวูคองนะช่างมันนะครับ ไปแล้วผ่านไปนานแล้ว <laughs> ก็แลกไปนะครับผมก็ถ้ามีทางด้านของเหรียญเนี่ยนะครับผมก็คือห้ามขายหรือจะเป็นเหรียญอย่างอื่นก็ห้ามขายนะครับผมก็คือมันจะอยู่ในนี้ถ้าไปกดขายปุ๊บ คือเราไม่สามารถนะครับผมไม่สามารถที่จะ นำมาแลกได้นะครับ ก็ต้อง เสียเจียเสียใจไปสายเจียเสียใจไปนะครับกับสยามนาคาครับ แล้วก็คนที่ได้นะครับ ก็กดแลกปุ๊บ เราก็มากดสวมใส่ตรงนี้เลย นี่กดรับเสร็จก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่โคตรสวยเลยนะครับผมโอ้โหสยามนาคาเวเลสนะครับผมโอ้โห สุดยอดจริงๆครับ สามารถแลกโค้ดกันใต้ล่างนะครับผมแล้วก็นี่เลย ทางด้านของนี่เลย นี่ตัวนี้นะครับเปิดตำนานสยามนาคานะครับ เราสามารถกดเปิดหานะครับผมทางด้านของภาพจิ๊กซอว์ที่บล็อกอยู่นะครับปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ คือ มันจะได้ของต่างๆนะกรอบโปรไฟล์สยามนาคาท่าเต้นอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็รูปด้วยนะครับผมโอ้โหแบบ ทุกอย่าง everything เลยนะครับ คือมัน เป็นกิจกรรมฟรีที่เราน่าจะเล่นนะครับ อย่านะครับ ก็คืออยากก็คือแบบความคำว่าอยากของพี่คือแบบว่าเข้ามาแล้วก็เล่นๆให้มันหมดไปนะครับ เพราะว่า กดรับซะหน่อยก็ดีคือเล่นตาหนึ่งวันหนึ่งส่งความสำคัญส่งความสัมพันธ์กับเพื่อนแล้วก็โหมด 5v5 อะไรประมาณนี้นะ ก็แบบมากดเปิดการ์ดนะครับ ก็คือรอมันปลดล็อกนะบทที่1บทที่2บทที่1เสร็จมาบทที่2ครับมันจะได้โทเค็นเพื่อสะสมปลดล็อกข้างล่างนะครับ แบบนี้นะครับผม พี่ก็หมุนตั้งนานแล้วไม่เปิดสักที <laughs> มันไม่ได้แต่อันซ้ำวะอีกอันนึงก็ไม่ได้ ได้อะไรอีกพญานาคอีกแล้ว มีอันใหม่กว่านี้ไหมมีขออันหนึ่งอ่ะอันที่หนึ่งอ่ะโหมันได้แต่อันเก่าเซ็งเลย3อันนะเนี่ย มันยากเย็นจริงๆอะไรขนาดนี้เนี่ย โอเคอีก2อันโบ๊ะ โอ้โหได้แต่หน้าสวยๆนี่มาอีกอันหนึ่ง โอเค ก็ประมาณนี้ก็ครบแล้วนะครับ เรากดรับเลยทางด้านของรูปโปรไฟล์นะครับ สยามนาคาการ์ตูนนะครับ แล้ววันที่ 9 ก็เปิดอีกนะครับผมก็เป็นทางด้านของ กรอบรูปโปรไฟล์แล้วล่ะ รอบนี้เป็นกรอบรูปโปรไฟล์ละทีละ2นะ ก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับผมกับทางด้านของเปิดตำนานสยามนาคานะครับ แล้วคลิปนี้นะครับสามารถแลกโค้ดกันใต้ล่างด้วยนะครับ พี่ก็จะบอกว่ารับ IG วันที่ 10 นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมแล้วก็เก็บรายละเอียดต่างๆ นี่ก็โหมดใหม่นะครับ คือมันมีอะไรอย่างหลายอย่างที่เราแจกฟรีนะครับ แล้วก็ที่สิ่งสำคัญนะครับ รับ skin เลลิน่าและกล่องเมส silver box นะครับ แล้วก็นี่เลย ห้ามขายนะครับ กดแลกตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ แล้วไปขายเหรียญนี่แย่เลยนะครับผมก็ต้องใจเย็นนะครับผมดูดีๆนะ เดี๋ยวเรียบร้อยนะครับผม <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้เลย ก็ถ้าเกิดคนที่แลกครบแล้วนะครับผมหรือให้เพื่อนลดราคาเสร็จนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่ ประมาณเด้งขึ้นมาก่อนแป๊บนึงนะโหลดช้าจริงๆ นี่ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วกดรับเราก็จะได้ทางด้านของหินผลึกนะครับผมเพื่อไปแลกสยามนาคานะครับผมก็คือเป็นทางด้านของ skin เวเลส skin ไทยแลนด์นะครับผมโอ้โหแลสครั้งที่แล้วก็โหดมากเลยนะครับผมแล้วก็ทางด้านของอารามบะอารามแลสแล้วใครอีก skin ไทย skin ไทยมี3ตัวนะเดี๋ยวพี่คิดก่อน แลส1แล้วก็ใครอีกอะ อารามแล้วใครอีกอะไม่รู้จำไม่ได้แล้วช่างมัน ก็จำได้ว่ามีอยู่ไม่กี่ตัวนี่เป็น skin ไทยแลนด์เลยนะ แล้วก็บวกสยามนาคาเข้าไปอีกด้วยนะครับผมโอ้โหสุดยอดเลยก็นี้ก็สำหรับคนที่แลกเหรียญนะครับผมโอ้โห RPL นะครับ ก็แลกตรงนี้เลยนะครับ เป็น skin ระดับ epic เหมือนกันนะครับผมยอนเท่มากเลยสำหรับคนที่เล่นยอนเป็นนะ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับ คลิปนี้นะครับมาทบทวนเฉยๆนะครับ และแลกโค้ดกันใต้ล่างนี้เลยนะครับผมโอ้โหเข้มข้นจริงๆ กับ skin ไม่ใช่ยีน่าแน่นอนครับผมนี่เลยนี่เลยนี่เลย ต้องคนนี้เลยครับเวเลสนะครับ สยามนาคา skin สีฟ้าสุดสวยงามนะครับผมก็อย่าลืมนะครับ แลกโค้ดกันใต้ล่างนะคุยกันนะครับ ผัดกันแลกครับแป๊บเดียวก็ได้นะครับผมโอ้โหกับ skin เวเลสนะครับผม ดูดิแบบมันมีความสวยที่แบบโคตรสวยอ่ะดูดิดูดิ ดูดิดูดิโอ้โหเป็นไง เฮ้ยไอตัวนี้มันน่าจะเป็นแบบ พญานาคเนาะแต่มันเป็นแบบโซ่ๆเนาะก็โอเค ไม่เป็นไร skin ไทยนะครับผมก็สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็จะเป็นทางด้านของ skin ต่างๆนะพี่ว่านะเป็น skin ของตัวละครไทยก็จะมีทางด้านของเวเลสแล้วก็อารามนะครับผมอารามนี่ เห็นไหม <coughs> อารัมนะ ทางด้านของอารามด้วยนะเป็น skin ไทยนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งใครอีกตัวหนึ่งใครน้องๆว่าใครก็น่าจะเป็นทางด้านของแลสนะครับแลสมวยไทยนะครับผม ดูนี่โอ้โหโคตรเท่เลยครับก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับแลกโค้ดกันใต้ล่างนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับผม